เอาละครับ วันนี้สนุกแล้วครับ มีประเด็นใหม่เกิดขึ้นจากกรณีที่นายชัยชนก ชิดชอบเปิดเผยว่ามีคนมาเสนอเงินสินบน 40 ล้านบาทที่พูดกลางสภา วันนี้ตั้งเป็นประเด็นใหม่ครับว่าทำไมคนของพรรคภูมิใจไทยไปรู้จักลูกชายเจ้าพ่อกาสิโนใหญ่ที่เขมร จากข้อมูลพบว่าคนที่มาเสนอเงิน 40 ล้านบาท ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลูกชายของเจ้าพ่อกาสิโนฝั่งเขมรในเขตอีสานใต้ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ มีชื่อว่าคิวครับ ชื่อเล่นว่าคิว ไอ้คิวเนี่ยนะครับ เป็นลูกของเสี่ยตือ หรือเฮียตือคอสโม เจ้าพ่อกาสิโนฝั่งเขมรอย่างที่บอก เริ่มจากอย่างนี้นะครับ ไอ้คิวคนนี้นะครับ ไปติดต่อผู้ช่วย สส. อยุธยาพรรคภูมิใจไทย ให้มาบอกกับชัยชนกในฐานะที่เป็นเจ้ากระทรวงดีอี คำถามก็คือว่าไอ้ลูกชายกาสิโนเนี่ย รู้จักคนของพรรคภูมิใจไทยได้อย่างไร ติดต่อช่องทางไหนอะไรยังไง นี่คือประเด็นใหม่ เมื่อพูดถึงจังหวะเนี่ย ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งครับ ย้อนไปปี 2565 ตอนนั้นนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ครับ ออกมาแฉทุนจีนสีเทา ก็ปรากฏว่าคนคนหนึ่งครับ ชื่อษิทธา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มนี่แหละ คนดังตอนนั้น ก็เอาหลักฐานมาแฉคุณชูวิทย์ บอกคุณชูวิทย์เนี่ยเคยเอาเงินไปให้ เอาเงินจากเว็บพนัน จากการพนันไปให้โรงพยาบาลอย่างงู้นอย่างนี้ คนก็ถามไปไอ้ตั้ม ไอ้ทนายษิทธา ไอ้ทนายตั้ม มึงไปรู้จักไอ้พวกเว็บพนัน ไอ้พวกทุนจีนสีเทา ไอ้พวกชั่วพวกนี้ได้อย่างไร คล้ายกันเลย คล้ายไหมฮะ คล้ายไหม ผมไม่รู้นะ แต่ส่วนตัว เฮ้ย คนก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามแหละว่าไอ้ทำไมเนี่ยนะ ไอ้ระดับเจ้าพ่อลูกของเจ้าพ่อกาสิโนใหญ่ในเขตชายแดนไทยเขมรฝั่งอีสานใต้เนี่ย มาเข้าหาเข้าถึงคนพรรคภูมิใจไทยได้อย่างไร เอาละครับ ไอ้เขมรอย่างไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนเซน ไอ้คนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยนะ <laughs> มันบอกมันจะเปิดเผยว่านักการเมืองไทยที่ไปรับส่วย ส่วยคาสิโน ส่วยอะไรต่างๆ ชาชั่วพวกคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ มันขู่ มันบอกจะเปิด ขู่จะเปิด จะเปิดรอบใหม่เนี่ย จะเปิดคลิปเอ้ย เปิดชื่อเอ้ยอะไร มึงเอาสักที ไอ้ขแมร์ ไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนเซน กูอยากรู้เหมือนกันว่าใคร ไอ้พรรคไหนวะ ไอ้ใครวะ ตระกูลชินวัตรหรือเปล่า หรือใครวะ กูอยากรู้ เปิด เปิด <laughs> สนุกแล้วครับ สนุกครับ โอเคครับ